ท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอย่างพลิกผันจากร้ายกลายดี เพราะนั้นการงานเนี่ยมันมีเกณฑ์การเดินหน้า แล้วมีเกณฑ์การขยับขยายมากขึ้นหลัง 30 เมษาเพราะพฤหัสบดีโคจรเป็นตำแหน่งจุลจักรหลัง 30 เมษาไป 1 ปีกว่าจะได้ต้องบุกบันฟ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 ันชงเฉงสู้ <laughs> สู้แล้วรวย สู้แล้วสำเร็จจะมีโอกาสได้พบปะเจรจาราหูเข้าทับมีโอกาสไปต่างประเทศเปลี่ยนจากงานเดิมย้ายที่การเงินปี 2567 เป็นจังหวะที่ดาวการเงินคุณโดดเด่นเพราะดาวอังคารเดินหน้าเป็นจังหวะจากโคนตลอดปีไม่วิปริตเลยดาวพฤหัสบดียังจรในเรือนการเงินและเป็นราชาโชคซึ่งแปลว่าสบโอกาสมากกว่าปีไหนๆโดดเด่นเป็นกำลังเรื่องการเงินนับหนึ่งที่ 19 เมษายนปีที่ผ่านมาแล้ว แล้วยังไม่แคล้วขยับขับเคลื่อนมาปีนี้ถึง 30 เมษาจึงเป็นโอกาสให้คุณที่เกิดในราศีมีนลุยลุกเริ่มต้นหาช่องหาทางที่จะก่อให้เกิดรายได้รับรองสู้และรวยสู้และมีรายได้สู้และสำเร็จมีเงินมีทองฟันธง เรื่องความรักและครอบครัวปี 2567 ความรักความใคร่คึกคักและที่สำคัญคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันต้องระวังคนที่เข้ามาในชีวิตระวังการถูกล่อลวงหรือคุณไปล่อลวงเขาอย่าผิดศีล5ข้อ3ต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องมือที่3ถ้าเกิดเป็นโสดอย่าเพิ่งมีใครเอาเวลาไปทำงานหาเงินดีกว่าตอนนี้ดวงชะตาคุณกำลังดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพให้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดละเอียดยิบเป็นอะไรก็ตรวจรักษามันจะมีปัญหาเรื่องโรคติดเชื้อครับคุณต้องไปฉีดวัคซีนในเรื่องสิ่งที่เป็นมงคลเสริมหาโอกาสเดินทางอย่าอยู่กับที่พระราหูทับเปลี่ยนที่นอนเดินทางเปลี่ยนแปลงจะพ้นเคราะห์พ้นภัยมงคลที่ติดตัวประจำตนมีเหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาหรือเหรียญพระราหูที่คุณศรัทธาเปลี่ยนแปลงจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดีเอาละครับขอให้คุณที่เกิดในลัคนาราศีมีนเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ